นั้นในส่วนของการจัดการเลือก โอ้โหนี่ครับพี่น้องก็ ขอโทษ ที่พงศ์อิสระหรือน้องพีค นะครับหมายเลขยี่สิบห้านี่สุปกรณ์ศรีลพันธ์ โอ้โหเล่นเปิดยาวขึ้นมานะครับมาทางกราบความแม่ เตมีเจษดาครับน้องนาว ไปที่น้องนาวครับเจษดากลับมาที่เต เตเปิด มาเสาสองให้หมายเลขเก้าแล้วเข้าซ้ายลูกนี้ทันหรือไม่โอ้โหลูกนี้ กรรมการบอกไม่มีอะไรครับซัดอีกทีหนึ่งก็ยังติดบล็อก โอ้โห เริ่มฉายแววน่ากลัวขึ้นมาแล้วครับหมอนทองวิทยาไปที่เตแม่ โอ้โห เปิดเตะมุมเข้ามาผู้รักษาประตูจับพลาดแล้วไงครับโอ้โห ซัดอีกทีหนึ่ง ยังไงครับโอ้โห สุทธิพงศ์ตัดอีกทีหนึ่ง ให้กับตันทีมครับปนวัฒน์ ปนวัฒน์มาสุทธิพงศ์เปิด เป้าหมายเตะแม่โมงลูกนี้ก็ จับบอลลูกนี้ก็ไม่ติดเท้าแล้วครับได้รุกเข้าใส่อีกครั้งนะครับหมอนทองวิทยาลูกนี้กดไกล ก็ยังเอาอยู่ครับ เรียบร้อยครับแม่ โอ้โห ดูครับลูกนี้ กรรมการให้สัญญาณนะครับว่าเป็นประตู ผู้ทำประตูต้องมาดูนะครับ อาดูอีกครั้งหนึ่งครับ หมายเลขสิบสี่โอ้โหลูกนี้เข้าฮอตได้แสบสันจริงๆครับเจษฎาลักกาครับ หรือน้องนาว นี่ครับก็เขี่ยวนี่ ง่ายๆเลยครับ ตอนนี้โอ้โหถึงด้วยนะครับ ซัดลูกนี้มา โอ้ ถึงเจ้า เจษฎาครับ มาด้วย โอ้โห อีกครั้ง โอ้โหนี่เข้าถึงตลอดครับเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับมาแล้วครับ คนเดียวแม่ ลูกนี้ด้วยความ โดนตัดมาได้และจะเป็นสวนกลับหรือเปล่าอ้าวไปที่เตะอีกแล้วตัดไปทางกลางขวา ลากเข้าไปจี้แล้วก็ ตัดไปจะมีไหม โอ้โห โอ้โหครับ เดี๋ยวอยู่ในจอดูภาพช้าในจอนะครับ ลูกนี้ อ่าแล้วครับนี่มาแล้วครับมันเริ่มจากอะไรครับตักลูกนี้เข้ามาทางกราบขวาเลี้ยงจี้เข้าไป น้องหมายเลขสิบสี่นะครับแล้วก็ตัดคัตแบ็กกลับมานะครับกลายเป็นว่างเลยครับ โอ้โหกลายเป็นว่างเลยสุวกรศรีลพันธ์หรือน้องทีก็เลย ก็เลยงานง่ายเลยครับกดเต็มหลังเท้าสุดปัญญา ไปทางกราบซ้ายให้ สุวกรครับสุวกรไปที่น้องเตน้องเตอัดได้ครับลูกนี้โห โอ้โห สังหารลูกนี้เยือกเย็นจริงๆครับ โอ้โห ได้ใจกองเชียร์ทีมหมอนทองวิทยาเลยเลยครับ ดูอีกครั้งครับ ยี่สิบห้าส่งไปให้กระชากไปเรียบแล้วก็กดเลยครับโอ้โหมุมจริงๆก็ไม่ได้กว้างนะครับแต่ว่าด้วยโอ้โหการวางเท้าระดับเทพนะหรือเปล่าอ้าวหมอนทองเก็บได้อีกรอบนึงครับแล้วก็ลูกนี้ได้ฟาวล์เล่นเร็วครับเป้าหมายที่ น้องเตครับโอ้โห มุมนั้นแหละยิงมาแล้วเมื่อกี้ ซ้ายอีกทีหนึ่งแม่ ลูกนี้ช้อนใต้ลูกไปหน่อยครับ และกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ไม่ทุ่มนะครับให้หมายเลขสิบแปดเข้าไปทุ่มกฤษดาองค์สุดครับ โอ้โหวรากรเปิดมาโดงดง โอ้โห แล้วเป็นประตูครับ โดยผู้เล่นหมายเลขสิบอีกครั้งครับวรากรเปิดเข้ามาแล้วก็ จนมาถึงอัคนี นี่ครับดูภาพช้าในจอทีนะครับเปิดเข้ามาผู้รักษาประตูปัดแล้วล่ะครับแต่ว่ามาตกใส่อัคนีพอดี นี่ครับก็แปรด้วยเท้าขวาก็ไปเล่นทาง เปิดเข้าไปนู่นแหละครับเสาสองก็ไม่มีอะไรครับโมงเคลียร์ออกมา อัดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโมงเช็ดลูกนี้ โอ้โห โมงลูกนี้ทิศทางเนี่ยได้เลยครับ เดี๋ยวเราดูภาพช้านะครับคือผู้รักษาประตูเอง เท้าโยกตัวมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ บอลไปอีกฝั่งหนึ่งก็เลยไม่ทันนะครับนี่ดูภาพช้าครับ จากการเปิดเข้ามาแล้วก็ สะบัดลูกนี้แม่เหมาะเจาะทีเดียวครับ เอาแล้วครับ ห้าประตูต่อศูนย์ ว่ากันใหม่ครับในการครอบครองของ ทีม หมอนทองอยู่ครับ เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งไปที่หมายเลขสิบสี่กดตรงนี้โอ้โหเซฟแล้วก็ โอ้โห อีกประตูหนึ่งครับ แต่ลูกนี้เข้าไปครับ ผู้รักษาประตูนี่เซฟไว้จังหวะหนึ่งแล้วนะครับมาดูภาพช้านะครับ ตัดเข้าไปหมายเลขยิงลูกนี้โดนเซฟแล้วก็จะแหม่มาเข้าเท้าของราชันพอดีครับ ราชันก็เลยแปเข้าไปเอาหมายกันอยู่อยู่ที่บอลนี่ก็เป็นอัคนีครับ โค้งขวาเข้าไปแม่ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เปิดลูกนี้ยาวขึ้นมาและกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นฟุตบอลนัดกระชับมิตรนัดพิเศษนะครับและแล้วความ รู้สึกที่ดีด้วยกันต่างหาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ชาวเดินสายของชาวฟุตบอลเดินสายทุกคนด้วยนะครับ